ถ่ายบ้านถ่ายได้เรียบร้อยโอเคครับ โอเค มาถึงแล้ว โอเคครับนี่ก็คืออีกหลังหนึ่งนะครับ นี่คืออีกหลังหนึ่งที่เราจะมาแจกของครับผม โอ้ไม่ต้องห่าวนะโอ้ เอาของมาแจกนะโยมไม่มีอะไรครับ ครับโอ้ยอะไรล่ะ อะไรโอ้
มาจากที่ไหนกันคะ
มาจาก วัดป่าวัดป่าวัดป่า เอามาชุดหนึ่งเร็ว โยมนั่งนี่ก็ได้โยมนั่งนี่ก็ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นั่งนี่ก็ได้ครับ อยู่กี่คนแล้วเนี่ยอยู่กี่คนเหรอ
คะ อยู่สี่คนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวโยมนั่งนี่ครับเดี๋ยวรับของนะครับนั่งครับ
น่ารักอ่ะ อยู่ในกลาง
ครับ
เอ๊ะอะไรจ๊ะเพื่อน
ครับ
แหม่ต้นปุก ตอนหลับดีแท้ล่ะเฮ้ย
ผักเอามาเลย ครับ ผัก ตลาดดีจังเลยเนี่ยเอ้ย
ตรงนี้หมดเลยมีแต่ลูกสาว แต่ถ้าคนนะมีแต่ลูกชายสองคนไม่มีลูกสาวค่ะ
<laughs> ให้ลูกสาว
ค่ะ
เสื้อผ้าน้ำไข่ <coughs> แม่ก็เยอะเนาะ
แมวจะไปปล่อยเขาไม่ให้ปล่อยแฟน
เหรออ๋อ
คนรักแมวค่ะ
ครับครับ โอเคนะโยมนะครบนะไข่นะครับ
โอ้โหทำไมเยอะจังอ่ะแมว
โอ้เมื่อก่อนต้อง19ตัวเข้าป่ามั่งอะไรมั่ง
<laughs> โอ้โหเยอะแยะหมดเลยเนอะ
ไม่เคยปล่อยหรอก
เยอะแยะหมดเลยเนาะ
เลี้ยงหมดเลยเขาแฟนรักแมวค่ะ หมายังไม่กล้าปล่อยเลย
<laughs> นั่นเลย ครบยางครบแล้วใช่ไหม โอเค เปรียบเอามาเปรียบคล้ายๆของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะโอ้นะครับเพราะว่านี่จะสิ้นปีแล้วนะครับอาจารย์จรมาแจกของนะครับโอเคนะมีความสุขนะโยมนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับผมจำเริญพรครับ
เฮ้ยพี่ใจเข้ามานานไปอันนี้บ้านยังมีอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
ก็จะไล่แจกไปเรื่อยๆให้หมดนะครับเพราะว่านี่ก็จะปีใหม่อยู่แล้วนะครับความสุขนะครับ
ถ้ามันสุดตรงนี้มันจะขึ้นไปมันจะลำบากเพราะมันเป็นลูกหลังแบบเนี้ย
อืม อืมก็เดี๋ยวจะดูคนที่ คนยากไร้นี่แหละครับจะไปแจกเขาครับโชคดีนะครับ
ตรงนี้ก็ อยู่สามหลัง
อืม
เข้าไปนี่เขาก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปหลังหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างทางแล้วสองหลังแล้วตรงหลังสี่หลัง
เหรอ อ๋อน่าจะพอดีโอ้
ตรงเนินพอดีค่ะ
เหรอ
ค่ะตรงนั้นเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยโยมไปแล้วนะครับผมจำเริญพรครับ ครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวมีอีก ครับโอเคเลย
ไม่มีนะเพิ่งจะมีเนี่ย
อ๋อไม่เคยมีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อเปรียบเป็นของฝากปีใหม่แล้วกันโยมครับครับผม
ค่ะขอบคุณมาก
ไปครับไปอีกหลังหนึ่ง ครับ
เลขทะเบียนไหมเสี่ยงโชคค่ะ
เสี่ยงโชคใช่ไหม <laughs> ดูสองคันเลยโยม ไปครับ ไปกันต่อครับ